นั้นใครที่สั่งไปทดลองแล้วชอบแนะนำให้สั่งกล่องใหญ่นะคะ
อืม
เพราะว่าคุ้มมากๆค่ะ ลูกค้าที่สั่งไปลองแล้วกลับมาสั่งกล่องใหญ่กันทุกคนเลยค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้กล่องใหญ่มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดเข้าไปตามลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ หรือสั่งในตะกร้าก็ได้เลยนะคะ มีส่วนลดจาก TikTok อยู่ค่ะ
ใช่ครับนี่มีคนมาเม้นว่า
พี่ผู้หญิงสวยจัง
อ่าใช่
<laughs>
ไม่มีคนมาคอมเมนต์ว่าเจอที่โคราชด้วยเมื่อวานไปโคราชมานะครับแวะไปมา
อ๋อ
ใช่ทุกคน
กำไรพี่ก๊อตเมื่อวานเอามาฝากพี่ลิชนะไม่ใช่ค่ะ พี่ก๊อตเอากลับไปฝากที่บ้าน
ฮะ พี่ก๊อตเอามาใส่เอง
ที่ไหน
เตรียมกันก่อนสิ
ไม่ได้เตรียม เราพูดความจริงเป็นเรื่องเรียวๆนะคะทุกคนเราจะไม่มีการสร้างภาพใดๆทั้งสิ้น
สร้างหน่อยก็ได้
ไม่สร้าง เราเป็นคนไม่โกหก ถ้าเราโกหกแล้วเราก็จะกลายเป็นคนโกหกโกหกโกหกไม่สิ้นสุด
โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หนูเปิดเพลง กัมมี่นะคะ ใครรู้จักกัมมี่บ้างคะฟีดกับพี่ท็อปนะคะ
อืม
สมัยดาร่ามาเป็นนางเอก MV ให้นะคะทุกคน
การน้ำชามันช่วยเรื่องอะไรครับโอ้โหเอาละไปไม่เป็นเลย
การน้ำชาเป็นวิธีการสร้างตะกร้าเฉยๆค่ะ แต่ในผลิตภัณฑ์คือสิ่งนี้ค่ะทุกคน ช่วยเป็นชานะคะ กล่องสีชมพูนี่ค่ะ ที่เราขายก็คือเป็นชาที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ กินแล้วจะช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ค่ะ และยังช่วยในเรื่องของ อะไร
ระบบขับถ่ายไง
ใช่ระบบขับถ่ายค่ะ
ครับ
วันนี้ไปเวิร์กช็อปมาค่ะเบลอร์มากเลยอะ
อืมพวกเราก็จะดูเบลอๆกันนิดนึง
เดี๋ยวก็เล่นเป็นคนนั้น เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเป็นตัวเองงงไปหมดละ
อืม
ตอนเช้าก็ไปเป็นนางเอกตอนเย็นก็กลับมาเป็นแม่ค้า
เขาถามว่าพี่ใช่คนที่เล่นกงกรรมชื่อเพลงเพลงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ นานมากเลยค่ะ ตอนนั้นเด็กอยู่เลยอะ สนุกมากๆนะคะกงกรรม
สินค้าไม่ใช่อ่า อ่าอืมอืมจะเล่ายังไงดีอ่ะจะ
ใครเขาถามอะไร
มีคนถามมาแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะอธิบาย
อ๋อ หนูจะบอกว่าในตะกร้านะคะ มันคือชาค่ะ ในกล่องสีชมพูเนี่ยค่ะ ถ้ากดเข้าไปมันจะระบุเลยว่ามี2ไซส์ก็คือมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่จำนวนก็คือตามนั้นเลยนะคะ
นี่
กล่องเล็กมี12ซอง กล่องใหญ่มี30ค่ะ ราคาก็มีระบุแล้วนะคะ เขาบอกเพียนด่าหน่อย ด่าไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนั้นเวิร์กช็อปนานมากกว่าจะด่าได้ แล้วพอ เลิกถ่ายก็เลิกเลยค่ะ เหมือนแบบไม่ไหว ทรมานมาก
อืม หมายถึงอะไรนะ
การที่ต้องเวิร์กช็อปให้ด่าคนอะ
อ๋อ
แล้วต้องพูดเสียงดังมากๆ แล้วหนูอะ
อ่าเข้าใจได้มันเป็น
หนูเป็นคนพูดเสียงเบา เพราะว่าถ้าพูดเสียงดังอะหนูจะเจ็บคอค่ะ เคยไปถามมาแล้วเขาบอกว่าเหมือนถ้าการที่เราอะ ไม่ค่อยพูดเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ เส้นเสียงเรามันจะไม่ได้ถูกใช้งานบ่อย มันจะไม่แข็งแรง แล้วพอเราพูดเยอะๆอะเสียงเรามันก็จะเบากว่าคนปกติที่พูดดังเป็นชีวิตจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันก็เส้นเสียงมันก็เหมือนกล้ามเนื้ออย่างนึงอะไรเงี้ยค่ะ พอมันไม่ได้ถูกฝึกมันก็จะไม่ไหว เพราะเวลาหนูพูดดังหนูก็เลยเหนื่อย
มีคนถามเราว่ายังเล่นละครอยู่ไหมคะเล่นนะครับเพิ่งจบ ละครดังเลยนะ
ชมว่า
รับชมรับชม
อ๋อชม ไม่เอาหรอกค่ะ ให้ทุกคนไปกดย้อนดู ซอนเหงารัก
เมื่อวานแม่ค้าทิ้งแผงนะครับแม่ค้าหายไปทำอะไรมา
ไปส่งน้องกลับบ้านก็
อ๋อ
เราก็ต้องดูแลคุณผู้จัดการนะเนาะเขาไปเฝ้ายูมาแล้วเราก็ต้องดูแลผู้จัดการต่อเนาะ
เนาะ
อ่ะเนาะ สินค้าอะไรนะคะเป็นชาดีท็อกค่ะทุกคนนี่ข้างในจะเป็นซองแบบนี้นะคะข้างในก็คือบรรจุเป็น tea bag นะคะ tea bag ก็คือ เป็นแบบถุงที่บรรจุชาด้านในที่เราสามารถเอาใส่แก้วแล้วเทน้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะหรือจะกินเย็นก็คือใส่น้ำแข็งได้นะคะทุกคนมันทำให้มีฤทธิ์ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายและที่สำคัญเป็นออร์แกนิกค่ะเป็นชาเขียวสมุนไพร 100% เลยนะคะไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายไม่มีสารเคมีใดๆเลยค่ะเป็นชาออร์แกนิกนะคะทุกคนจากดอยปูหมื่นของหนูเองค่ะ
ต้องลองนะครับทุกคนกดที่ตะกร้าได้เลย
กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
อืม ทุกคนตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
เขาถามว่าพี่ก๊อตเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะพี่ฤทธิ์หล่อขึ้นนิดนึงค่ะ
สองทุ่ม หล่อขึ้นประมาณ10%
10% ค่ะปีละประมาณ 2% อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อือ
อืม
พี่ก๊อตชอบพูดคำนี้ค่ะทุกคนอือ หรือไม่ก็ชอบพูดอย่างนี้ค่ะอ๋ออือเนี่ยค่ะ
อืม
คนธาตุอ่อนกินได้ไหมคะนี่หนูกับก๊อตเลยค่ะจริงๆหนูกับก๊อตเป็นคนธาตุอ่อนค่ะคือถ่ายง่ายมากแต่สิ่งที่มันดีคือเราอะธาตุอ่อนใช่ไหมคะแต่ทุกครั้งที่เราถ่ายอะถ้าไม่ได้รับการดีท็อกมันจะยังมีไขมันหรือคราบอะไรต่างๆที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้เราค่ะเหมือนทุกครั้งที่เราถ่ายมันก็จะไม่ได้ออกมาแบบทั้งหมดแต่ถ้าเรากินชาดีท็อกตัวนี้ค่ะมันจะช่วยล้างสิ่งตกค้างไขมันต่างๆออกมาให้ได้ดียิ่งขึ้นขับถ่ายได้แบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรแบบ สบายขึ้นอะไรเงี้ยเนาะเหมือนเราอะถ่ายง่ายก็จริงแต่บางครั้งอะพอมัน ค้างอยู่ในลำไส้นานๆมีการดูดซึมน้ำเก่าเยอะๆอะมันก็จะทำให้มันแบบ มันถ่ายยากอะ แต่ว่าคนที่ถามว่ากลัวว่าดื่มแบบถ่ายง่ายอยู่แล้วแล้วดื่มจะท้องเสียไหมไม่เลยค่ะเพราะตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ การปรับสมดุลลำไส้คืออะไรก็คือ ในนี้มันคือชาหมักใช่ไหมคะมันจะทำให้ไปเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้เราไม่ว่าจะท้องเสียหรือว่าท้องผูกมันจะช่วยปรับให้เรามีการขับถ่ายที่ดีขึ้นค่ะ แบบว่า จากท้องเสียมันก็จะปรับให้เราเหมือน ไม่ท้องเสียอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าท้องถ่ายไม่ออกมันก็ยังสามารถทำให้เราสามารถถ่ายเป็นปกติได้ก็คือทำให้เรากลับมามีสมดุลการขับถ่ายที่ปกติค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถเปิดสั่งซื้อได้เลยนะคะ
แม่ค้าขายเก่งไหมครับ
โอ้ยมุกนี้หนูเคยเห็นแล้วเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นมุกคนเล่นถามกันแล้วเขาก็หัวเราะกันแบบชอบถามคนใน TikTok
อ๋อ
เราเห็นหลายคลิปแล้ว
มันเป็นมุกเหรอ
ใช่เราก็เลยไม่ได้หัวเราะเพราะว่าเราดูหลายรอบแล้ว
อืมมันไม่ตลกนั่นเอง
<laughs> อย่า
ใช่ไหม ของริชชี่เองหรือเปล่าครับใช่ครับ
ใช่นี่ค่ะมันชื่อว่าชาลิชี่เลยค่ะแล้วมันก็คือชาที่คุณป้าหนูเป็นคนผลิตแล้วก็คุณแม่กับคุณพี่หนูเป็นคนแพ็คค่ะ
ใช่ อืมใช่
และหนูเป็นคนไปคิดค้นตัวนี้เองเลยนะคะก็คือทดลองนานมากแล้วจริงๆเป็นคนที่กินชาดีท็อกเนี่ยค่ะมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็อย่างที่บอกคือเมื่อวานมีน้องมาช่วยรีวิวใช่ไหมคะทุกคนโอ้ยพักทำไม
ใช่ ไม่ได้ผัก
มีคนเมื่อวานที่น้องมาช่วยรีวิวอะค่ะคือหนูอะทดลองมาหลายปีมากๆแล้วแล้วระหว่างที่ทดลองอะเราอะชอบดื่มแล้วก็ เราอะชอบดื่มแล้วก็สั่งแบบเยอะมากๆให้โรงงานผลิตให้ค่ะแต่เอามาดื่มเองแล้วก็แจกเพื่อนที่สนิทอะไรเงี้ยจนทุกคนนะชอบถ้าจะดื่มเยอะขนาดนี้ เราก็เลยผลิตมาเป็นของตัวเองเลยค่ะ
ฟังขนาดนี้แล้ว กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะและก็ชาตัวนี้นะคะก็คือ
เขาไปเอาน้ำมาหิวน้ำ
ชาจากดอยภูหมื่นของหนูนะคะทุกคน ที่เชียงใหม่ค่ะโอ้ยบนดอยของเราชาวบ้านทุกคนมีอาชีพปลูกชาเป็นอาชีพหลักนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยทำชาตัวนี้ออกมาเพื่อช่วยส่งเสริมอาชีพของชาวบ้านด้วยแล้วก็ช่วยให้เหมือนมีโอ้ยอามาอีกแล้ว อย่าทำแบบนั้น
อยู่น้ำเฉยๆ
ยูไม่ได้กินน้ำอัดลม
<laughs> มันเย็นไง
วันนี้โปรดีมากเลยค่ะทุกคนกดในตะกร้าได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษเยอะมากๆเลยด้วยหุ้ยของเขาโดนปิดกั้นโอ้ยยังไม่หยุดเหรอ
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วกลับมาก่อนกลับมาก่อนก็ไม่เป็นไรถ้าปิดกั้นเรา ก็คุยเล่นกันก่อน อืม
โอ้ยเหนื่อยไม่ไหวอ่ะ
<laughs> พักก่อนพักก่อน
โอ้ยแบบนี้
<laughs> อ้าว ทำไม ไหนเล่าเรื่องเวิร์กช็อปอยู่วันนี้เวิร์กช็อปมาเป็นไงบ้าง <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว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 
ยอมละไม่เล่นด้วยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำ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 ดูน้องน้องน้อง
เฮ้ย
น้องคนนี้ น้องน้อง น้องคนนี้ครับ อยู่อยู่อยู่ โอเคอ่ะเล่าต่อไหนเป็นไงวันนี้ไปเวิร์กช็อปมาเป็นไงบ้าง
โอ้ยทำไมทำแบบนั้นล่ะ
โอเคไม่ทำแล้วไม่ทำละกินเงียบๆกินเงียบ
เขาถาม